ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนักข่าดีอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาชมที่สวยๆหนึ่งแปลงคลิปเนี้ยเป็นคลิปตัดต่อภาพนะใช้เวลาแค่3 4นาทีเองใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าใครว่างๆก็ชมจนจบกันปเป็นเป็นอ่าเป็นเพื่อนด้วยกันและกันนะครับแปลงที่ผมจะพามาชมนี่เห็นไหมติดคลองน้ําติดถนนมันไม่ได้ติดคลองน้ําหรอกมันมีถนนแล้วก็เป็นที่เราแต่ผมภาษาพูดของผมคือเหมือนติดคลองน้ําติดถนนละกันนะครับแต่ที่แน่ๆเราติดลาดยางแปลงนี้แน่นอนที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับเ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณก็ประมาณสัก10กิโล10กว่ากว่านะ10กว่ากว่ากิโลนะครับแล้วก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ100กิโลนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ในอำเภอเมืองอะ่ะอันเนี้ยคลองเนี้ยเขาเรียกว่าคลองมะขามเท่านะครับเป็นคลองที่มาจากแม่น้ําเจ้าพยานะครับผ่านน้ํมาให้อาเกษตรกรทําการเกษตรนะครับนี่แปลงที่ผมจะพามาชมนี่ติดถนนแล้วก็มีอยู่ชุมชนเพียบเลยนะครับสี่ไร่กว่านะครับสี่ไร่กว่าขายยกแปลงอยู่1.95ล้านเอง ฉนดคชุดแดงด้วยนะอีกครั้งหนึ่งเผื่อฟังแล้วผมพูดไม่ชัดนะครับ4ไร่กว่านะครับยกแปลง1.95้าล้านฉนดทุดแดงนะครับพร้อมรังวัดพร้อมโอวนเลยราคานี้นะครับจุดเด่นของแปลงนี้คืออยู่ในชุมชนน้ําพร้อมไฟพร้อมติดถนนแล้วก็มีคลองอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะผมถึงเอารูปคลองมาให้ดูบ,บ่อยๆไงคลองคลองส่งน้ำนะครับมันมันหายากนะแปลงที่อยู่ติดถนนแล้วก็ติดคลองแล้วก็เป็นถนนที่มีรถวิ่งเยอะด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีถนนอีกฝั่งหนึ่งอ่าอีกเส้นหนึ่งนะอีกสายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้ผมว่ามันอ่าหนามันโอเคในระดับหนึ่งเลยนะมาจากชัยนาทนะครับมาจากอุทัยธานีมาจากชัยนา,นา,าท,ทานาานาแล้วก็ลอ่องไปทางนู้นนะ่ะทห้อำเภออู่ทองสุพรรณนะครับทำอ่า,อาไว้ให้เกษตรกรทําการเกษตรนะครับนี่เห็นไหมฮะแปลงนี้ที่ผมชี้ไม้ชี้มือนี่แหละเขียวขจีเลยนะครับไฟฟ้าก็อยู่หน้าที่โอ้ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกันนะอ่าประมาณสัก60เมตรได้นะหน้ากว้าง ข้อเสียแปลงนี้ผมมีมองในสายตาผมเนี่ยมีอยู่แค่เรื่องเดียวคือมันต่ํากว่าถนนตกประมาณ2เมตรอะ่ะเออจริงๆอะ่ะมันไม่ได้ต่ํากว่าถนนมันเป็นที่ทั่วไปแหละนะครับเพียงแต่ว่าถนนเนี่ยที่มันติดคันคลองส่วนใหญ่เขาจะทําถนนสูงๆไงเพื่อ,อไว้อ่าทำนึกเอาอ่แบบยังไงอ่ะเอาถนนเนี่ยเป็นที่กั้นน้ําด้วยอะ่ะเป็นกั้นคันคันคลองด้วยอะ่ะพูดง่ายๆอะ่ะเก็บน้ําได้ด้วยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเลยเป็นประมาณนี้นะฮะที่มันต่ำกว่าถนนอย่างอื่นโอเคหมด นะครับอย่างอื่นข้อเสียผมมองว่าไม่เท่าไหร่นะครับถือว่าโอเคยอมรับได้1นึล้านนี่ก็ลองมาคุยกันดูนะครับลองมาชมที่ดูก่อนว่าคุ้มเงินในกระเป๋าท่านหรือเปล่านะครับแปลงเนี่ยผมมีคลิปแบบเต็มๆนะที่ผมไปเดินรีวิวมานะครับเดินภาคสนามมาก็โทรหาผมก็ได้นะ098 3875 209 098 38, 20 38เอาใหม่ได้มั่วแล้วผม098 3875 20 9อ่า ปกติเป็นคนพูดไวไงพอมาพูดช้าต้องงงครับแอดไลน์ก็มาก็ได้นะเป็นไอ l ดี e ไลน์นะครับพิมพ์เข้าใหม่แอสไซน์ก่อนนะแอสไซน์เลขแปดแอกไซน์บีเลขแปดอ่ะลองทักมาเดี๋ยวมส่งคลิปเต็มๆให้ท่านชมดูนะครับชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกครั้งนึงนะครับใจจริงะนะผมอยากให้ท่านเนี่ยมาชมที่แปลงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปชมแปลงอื่นอีกหลายๆแปลงไปเปรียบเทียบนะครับเป็นประโยชน์กับท่านนะครับเงินทองไม่ใช่ของหาง่ายเ,าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราให้กับคครรรอบััวเาลกน,น อย่าด่วนตัดสินใจอันนี้เห็นไหมในรูปนี้ผมลงมายืนในหน้าที่ละนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลยมองไปก็มีเพื่อนบ้านมีต้นไม้อยู่คันที่บ้างอ่แปลงนี้อัอนนึงนะข้อเสียอีกอันหนึ่งคือเมื่อถนนมันมันสูงกว่าที่เราอะประมาณสักท่วมหัวนะเราก็ต้องทําถนนลงมาหน่อยหนึ่งไม่งั้นเนี่ยรถมันเข้ามาลงมายากลองมาชมดูก่อนครับม,มันมีดีมีเสียนะอย่างอื่นผมก็ไมา่มาได้เสียอะไรหรอกเนี่ยลองมองด้วยสายตาดิอันนี้นี่ เป็นพื้นที่ที่ลงมาในระนาบของพื้นที่แล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีต้นตาลอยู่หน้าที่ด้วยเออแล้วก็อีกอันนึงเสาไฟเนี่ยมาถึงถนนเนี่ยมันมเป็นเขตถนนนะคุณง่ายๆเลยว่าตอนนี้เราได้ที่ข้างหน้าเนี่ยจะทําอะไรก็ได้นะครับไม่ได้บุกลุกเขาหรอกแต่อย่าไปสร้างบ้านนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่งอกแต่งอกนี้ไม่ได้ฟรีนะถ้าเกิดเขาขยาย4ี่เลนเราก็คืนเข้าไปพูดง่ายๆเยห็นไหมฮะเสาไฟถึงถ,งถนนทางลงเนี่ยสิกว่าเมตรอ่ะเหลือเฟือเลยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับแปลนสีไร่กว่า1.95ล้านอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับชอบไม่ชอบไงก็ลองดูแล้วกันสุดท้ายนี้ก่อนจากลาก็ฝากอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับมีเงินมีทองมีแต่รอยยิ้มไปไหนก็มีแต่คนรักไปไหนก็มีแต่คนทักทําอะไรก็สมปัรถนาทุกประการนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะก่อนปิดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน อ่ะผมบอยเสรยดสีนักล่าไปแล้วแล้วรบฝากพบกันในอีกหลายหลคลิปที่กำลังจะออกมาให้ท่านได้ยนโชมแล้วกันอ่ะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ